ท่านผู้ชมครับ เอ่อก็ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาว่า อยากรู้สัดส่วนเครื่องบินเครื่องตัดหญ้านะครับเอ่อลำที่ผมสร้างไว้ ว่ามีสัดส่วนอะไรยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นไปดูก่อนครับว่ามันบินได้จริงไหมก่อนที่เราจะไปชมสัดส่วน โอเคครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับ
มีช่วงนักกีฬาต้อง เปิดให้หมดเลย
โนระวัง
ไปที่สามครับ โอเคครับ หลังจากที่มัน take off ขึ้นไปแล้ว มาชมจังหวะ เอ่อที่เครื่องบินลำนี้มัน landing นะครับ โอเคครับ ไปชมมันเลยครับ ระวังเด้อ ที่เห็นมันลอยขึ้นนะครับ ผมหลงโยก stick ให้มัน up ขึ้นเยอะไปหน่อยครับ
โอ้ แสดงว่าไฟนี้รอดครับผม แต่ลงแรงไปหน่อย
โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ ก็หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ชมแล้ว เครื่องบินตัวนี้ take off แล้วก็ landing นะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ ในคลิปท่านผู้ชมอาจจะเห็นปีก เครื่องบินลำที่ขึ้นนะครับ ไม่ใช่ปีกลำสี ไม่ใช่ปีกสีเหลืองนะครับ แต่จะเป็นปีกอีก สีหนึ่งซึ่งปีกตัวนั้นผมได้ถอดออก เพราะว่า ผมต้องการที่จะให้ปีกมันมีความยาวขึ้น เพื่อที่จะให้พื้นที่ปีกมันเยอะ ให้มันสามารถล่อนในอากาศได้นานนะครับ ก็คือมันใหญ่มันจะช้าลงอะไรครับ ถ้ามันเล็กมันก็จะไวขึ้น ทำไมผมจึงทำอย่างนั้นครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ผมมันเป็นเครื่องยนต์ ยี่สิบหก ซีซี ครับ ซึ่งมี ขนาดที่เล็ก แล้วก็กำลัง กำลังก็ดีอยู่นะครับ แต่แต่ อยากให้พื้นที่ปีกมันช่วย ช่วย save เรื่อง กำลังเครื่องรอบเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ คำนวณออกมา โอเคครับ มาดูสัดส่วน ก่อนนะครับ ว่า มันยังไง ก็เบื้องต้นก่อนที่ผมจะสร้างเครื่องบินเครื่องตัดหญ้านะครับ เบื้องต้นอันดับแรกเลย คือผมจะ สร้างปีก step ผมนะครับ ผมจะสร้างปีกก่อน ก็พื้นที่ปีกนะครับ ผมจะใช้ ความกว้าง ความกว้างของปีกนะครับ ไปคูณด้วย หกครับผม ความกว้างของปีกไปคูณด้วยหก ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ตัวนั้นก็คือความยาวของปีกครับ นะครับ ประมาณนั้น มันจะมีตัวแรกผมจะคูณด้วยห้าครับ เอ่อตัวตัวที่บินนะครับ ตัวที่เห็นคลิปบินนะครับ มันคูณด้วยห้าครับ คือสาม เอ่อสามสิบห้าคูณด้วยห้า ก็ส่วนเรื่องของไอ้มุมยก มุมยกตัวนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นสามส่วนครับ ปีกก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ สมมติง่ายๆดีกว่าสามสิบกว้างสามสิบเนาะก็จะสิบยี่สิบสามสิบนะครับ ไอตัวสปามันก็จะอยู่ช่วงอัดไอส่วนแรกนะครับ ส่วนมุมโค้งนี่นะครับ ส่วนมุมยก นี่ครับ หนึ่งนี่ครับ ตัวสปามันก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็มุมยก ไอ ตัว ตัวนี้จะสูง ตัวนี้ช่วงช่วงไอ ซี จี นะครับเขาเรียกอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูก ผมไม่ได้ใช่เซียนขนาดนั้นนะครับ จะอยู่ที่สองนิ้วครับผมเนี่ยปะวะ ใช่ใช่ครับใช่ นะครับ ปีกก็จะประมาณนี้ ก็ ไอตัวค้ำยันก็จะอยู่ช่วงเกือบ ซี จี นะครับ ช่วง ไอ เราชั่ง ซี จี ดู ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่ผมโมขึ้นมาล็อกกับตัวเครื่องนะครับ มีตัวค้ำปีก อันนี้คือส่วนของปีกนะครับ ส่วนของลำตัวนะครับ ลำตัวไม่ว่าจะเป็นตัวแกนเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่ว่าเป็นแกนกระบอกเดียวนะครับ ความยาวความยาวของลำตัวครับ ผมจะแบ่งออกเป็นหนึ่งส่วน สองส่วนสามส่วนสี่ส่วนครับ ก็คือ ปีกของผมสามสิบห้า ส่วนแรกส่วนหัว นี่ครับ ประมาณเท่าปีกนะครับสามสิบห้า นะครับสามสิบห้า แล้วก็แบ่งออกมาช่วงพื้นที่ปีกอีกสามสิบห้า แล้วก็ชุดหางอีกสามสิบห้า สามสิบห้าครับ ก็ส่วน ส่วนแนวระนาบว่ามันไม่ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ผมต้องขออภัยด้วย ถ้าผมพูดไม่ถูก เพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ ไม่ได้มีความรู้ศัพท์อะไรขนาดนั้น นี่ครับไอตัว แกนหาง แนวระนาบนี่ครับ มันจะตรงกับปีกเลยครับ มันจะตรงกับปีกเลย นี้ก็จะเป็นพื้นที่ จากปีกเหมือนกันครับ ปีกของเราสามสิบห้า จริงๆแล้วมันสูตรสูตรมันที่ที่เขาผมดูเขาทำนะ มันก็สามสิบห้านั่นแหละครับสามสิบห้า สามสิบห้านะครับ คือหนึ่ง หนึ่งหนึ่งส่วนของปีกนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น สองส่วน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสองส่วนนะครับ ความความกว้าง ความกว้างก็ก็จะเป็นสองส่วนของปีกนะครับ ปีกสามห้า ตัวนี้ก็ เจ็ดสิบครับ ตัวนี้เป็นเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือส่วนส่วนหาง ส่วนหางจะเป็นเจ็ดสิบครับ ความกว้างเจ็ดสิบก็คือความกว้างของปีกมาคูณด้วยสองนะครับ จะเป็นเจ็ดสิบ ตัวนี้ก็จะเป็น สามห้านะครับสามห้า ก็ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ จุดไหนตัว ต่อไปก็เป็นจุดล้อครับล้อ ช่วงไอ้มุมปะทะอากาศของ ชายหน้าของปีกนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะเพราะว่าตัวนี้ ถ้าเราเอามาไกลเกินมันก็จะทำให้เวลาล้อมันสะดุดหัวมันจะทิ่มครับ หัวมันจะทิ่มก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เลยเลย ซี จี มาประมาณ นี่ครับ ตรงชายหน้าเลยครับชายหน้าของปีกเลยครับ ส่วนเรื่องของถังน้ำมันถังน้ำมันมันจะมีน้ำหนักที่ ไม่แน่นอนครับเพราะว่าเติมเต็มถังน้ำมันก็จะหนัก พอบินไปสักพักหนึ่งน้ำมันเริ่มหมดมันก็จะเบาลงครับฉะนั้นแล้วถังน้ำมันต้องอยู่ใต้ ซี จี เสมอครับ โอเคครับประมาณนี้ ก็ผิดพลาดยังไง สำหรับท่านที่ เข้าใจหลักการเครื่องบินนะครับผิดพลาดยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเครื่องบินผมสร้างมาแบบนี้จริงๆครับแล้วก็มันก็สามารถบินได้แล้วก็ควบคุมง่ายนะครับ อีกอันหนึ่งครับ สังเกตดูปีกผมไหมครับ aileron ตีเขาเรียกอะไร aileron <laughs> มันไม่มีครับ คือเปลือยไปเลยครับแต่ควบคุมง่ายครับผม up down แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ อย่างเดียวครับก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ประมาณนั้นครับ ก็เบื้องต้นปีกความกว้างคูณ ด้วยหกครับ ความกว้างคูณด้วยหกอันนี้คือสูตรปีกครับ ส่วนเรื่องลำตัวก็ความกว้างของปีกมาคูณด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง สามเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ ความกว้างของปีกมาคูณด้วยสี่ อันนี้คือสูตรลำนี้นะครับความกว้างของปีกมาคูณด้วยสี่แต่ก่อนที่จะไปทำลำตัวก็คือ สมมุติเราอยากได้ความกว้างปีกอยู่ที่สามสิบเซนเราก็เอาสามสิบไปคูณด้วยหก ห้า มันจะมีห้า แต่ห้ามันจะไวครับ แล้วก็มีหกแล้วก็หก หกจุดห้าอันนี้ของผมคือคูณด้วยหกครับ ก็คือความกว้างไปคูณด้วยหก ผมต้องการความกว้างสามสิบห้าผมก็เลยเอาสามสิบห้าไปคูณด้วยหกอันนี้ก็คือเป็นปีกมานะครับความกว้างของปีก เอาไปคูณด้วยหกแล้วก็เอาความกว้างของปีกมาคูณด้วยหนึ่งสองสามสี่ครับ แล้วก็ความกว้างของ ไอตัวนี้นะครับหางแผ่นหาง แผ่นหางระดับเนี่ย ก็ คูณด้วยสองครับความกว้างของปีกคูณด้วยสองจะได้ความยาวช่วงนี้นะครับ ได้ความความยาว แล้วก็อันนี้ก็ พื้นที่ของปีก นะครับสามห้า แต่ผมรู้สึกท่านผู้ชมมองดูว่ามันอาจจะเล็กกว่าจริงครับผมย่นลง <laughs> เพราะว่ามันหาไม้ไม่ได้ครับตัวนี้เป็นไม้ ไม้ที่อยู่ร้านเครื่องเขียนนะครับไม่ใช่ไม้บันซ่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งสามห้าสามห้าแล้วครับมาเฉือนให้มันเป็นมุมโค้งเลยครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับผม <laughs> เดี๋ยว พูด เยอะไปเดี๋ยวจะงงอีกก็ประมาณนี้ครับผม อัตราส่วนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ให้ท่านผู้ชมชมเรื่องการลดน้ำหนักเครื่องยนต์นะครับ แต่ท่อนี่ท่านผู้ชมสังเกตดูแล้ว ผมว่าต้องคิดเหมือนกันกับผมนะครับว่า มันไม่ใช่หลักการของท่อนะครับ แบบนี้ แต่ผมทำแบบนี้มันก็บินได้แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป แต่ถ้าทำท่อใหม่ได้มันมันรอบมันจะมาดีกว่านี้ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจในเรื่อง อาร์ ซี พวกนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็กำลัง ผลิตเฮลิคอปเตอร์เครื่องตัดหญ้าครับ ก็ฝากท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คอย support กันด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ support กัน โอเคครับ <laughs> สุดยอด